ตอนนี้คุณกำลังทำ PAT1 วันละนิดพิชิต TCAS กับผมก๊อต สวัสดีครับ ตอนนี้รายการของเราเข้าสู่วันที่ 15 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำโจทย์แคลคูลัสกันนะครับ เกี่ยวข้องกับเรื่องของฟังก์ชันต่อเนื่องนะครับ ซึ่งออกใน PAT1 เนี่ยบ่อยมากนะครับ ข้อนี้นะครับเขาให้ f(x) มานะครับ แล้วก็ติดตัวแปร ab ไว้นะครับ แล้วบอกว่าฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันต่อเนื่อง ให้เราหา f a บวก b นะครับ โดยเราจะหาค่าของ ab นะครับ ในการใช้เรื่องของความต่อเนื่องของฟังก์ชัน ซึ่งจุดที่เราจะเช็คนะครับ ก็คือจุดที่เป็นรอยต่อนะครับ ก็คือ 0 แล้วก็ 1 นะครับ โดยผมจะขอทำที่ x เข้าใกล้ 0 ก่อนนะครับ จากนิยามนะครับ เราจะได้ว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องก็ต่อเมื่อฟังก์ชัน f มีสมบัติดังนี้นะครับ ก็คือ f 0เท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางซ้าย และเท่ากับลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางขวา ซึ่งตรงนี้นะครับ ตัวของ f 0นะครับ มันจะใช้สมการที่2นะครับ แต่ว่าตัวของลิมิตที่ x เข้าใกล้0ทางซ้ายเนี่ย มันจะใช้ตัวของสมการที่1นะครับ แล้วถามว่าเราต้องใช้ตัวนี้ไหม ซึ่งจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันก็ใช้สมการที่2เหมือนกันนะครับ พอมันใช้สมการเดียวกันนะครับ แทนค่าไปมันก็จะมีค่าเท่ากับ f 0เหมือนกันนะครับ เราจึงสนใจแค่ตัวของ2ตัวนี้ก็พอแล้วครับ ซึ่งในการทำโจทย์จริงๆนะครับ บรรทัดนี้เนี่ยผมจะไม่เขียนนะครับ ผมจะดูแค่ว่ารอยต่อเนี่ยมันอยู่บรรทัดไหนนะครับ แล้วก็แค่จับลิมิตของสมการที่1นะครับ เท่ากับสมการที่2ได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าเป็นตัวต่อไปที่เราจะทำนะครับ ก็คือ x เข้าใกล้1ใช่ไหมครับ แล้วก็จับลิมิต x เข้าใกล้1ทางซ้ายนะครับ เท่ากับลิมิต x เข้าใกล้1ทางขวาได้เลยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า f เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องใช่ไหมครับ ดังนั้นการที่เราจับลิมิตทางซ้ายเท่ากับลิมิตทางขวาเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ กลับมาที่ f 0นะครับ เราก็จะใช้สมการนี้นะครับ ซึ่งสมการนี้เนี่ยเมื่อเราแทนค่า0ลงไปนะครับ เราจะได้ดังนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็ไปดูที่ลิมิตของ f(x) เมื่อ x เข้าใกล้0ทางซ้ายกันนะครับ เราก็จะใช้สมการนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเราจะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้0ทางซ้ายนะครับ ของ x ส่วน x ลบ x กำลัง2นะครับ เมื่อเราแทนค่าลงไปแล้วนะครับ มันจะได้0ส่วนด้วย0นะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถทำได้2วิธีนะครับ ก็คือใช้โลปิตานะครับ หรือไม่ก็แยกตัวประกอบก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าผมใช้การแยกตัวประกอบนะครับ เราก็จะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้0ทางซ้ายนะครับ ของ x ส่วนด้วย x คูณกับ1ลบ x แล้วก็เอา x ตัด x นะครับ เราก็จะได้ 1 ส่วน 1 ลบ x นะครับ ตอนนี้เราก็แทนค่า 0 เข้าไปได้แล้วนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายเราก็จะได้ว่าลบ b ส่วนด้วยลบ1นะครับ เราก็จะได้ว่า b เท่ากับเราแทน0ลงไปนะครับ ก็จะได้เป็น 1 ส่วนด้วย1ลบ0นะครับ หรือก็คือ 1 นั่นเองครับ ต่อไปนะครับ เราไปทำที่ x เข้าใกล้ 1 กันบ้างนะครับ และต่อไปผมก็จะไม่เขียนในส่วนนี้แล้วนะครับ ที่ x เข้าใกล้ 1 นะครับ เราจะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายนะครับ ก็ใช้สมการนี้นะครับ ก็คือ ax กำลัง2บวกกับ b ลบ a x ลบ b นะครับ ส่วนด้วย x ลบ1เท่ากับลิมิตทางขวานะครับ ก็คือ x เข้าใกล้ 1 ทางขวานะครับ ก็ได้เป็น x บวก b กำลัง2นะครับ เราไปดูที่ลิมิต x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายนะครับ เมื่อเราแทน 1 ลงไปแล้วนะครับ ตัวส่วนเนี่ยมันจะเป็น 0 ดังนั้นมันก็คงต้องเป็น 0 ส่วนด้วย 0 แน่ๆล่ะครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นตัวเลขส่วนด้วย 0 นะครับ ตรงนี้จะหาค่าไม่ได้นะครับ มันก็จะทำให้ฟังก์ชันไม่ต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นถ้ามันหาค่าได้มันก็ต้องเป็น 0 ส่วนด้วย 0 นะครับ ซึ่งตรงนี้เองผมจะใช้ลูปิตาในการคิดนะครับ เราก็จะได้ว่าลิมิต x เข้าใกล้ 1 ทางซ้ายนะครับ ได้เป็น 2ax นะครับ บวกกับ b ลบ a นะครับ ส่วนด้วย 1 เท่ากับฝั่งนี้แทนค่าได้เลยนะครับ x แทนค่าเป็น 1 นะครับ b ก็คือ 1 เราจะได้ว่า1บวก1กำลัง2นะครับ ฝั่งนี้เป็น 4 นะครับ ฝั่งซ้ายเราแทนค่า 1 ลงไปเลยนะครับ จะได้เป็น 2a บวก b ลบ a นะครับ ซึ่ง b เมื่อกี้นี้ก็คือค่าของมันคือ 1 ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่า a บวก 1 เท่ากับ 4 นะครับ หรือว่า a ก็คือ 3 นั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ ค่าของ a บวก b นะครับ มันจะเท่ากับ 3 บวกด้วย 1 นะครับ เดี๋ยวก็คือเท่ากับ 4 f a บวก b นะครับ ก็คือ f 4นะครับ ซึ่ง f 4นะครับ เราก็จะใช้สมการตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า f 4นะครับ เท่ากับ 4 บวกด้วย b ก็คือ 1 นะครับ ทั้งหมดยกกำลัง2นะครับ เท่ากับ 25 นะครับ ดังนั้นคำตอบข้อนี้ก็คือ 25 นะครับ เราจะเห็นว่าข้อนี้เนี่ยพี่ก็เขียนละเอียดพอสมควรนะครับ แต่ว่าในตอนทำข้อสอบเนี่ยไม่ต้องเขียนเยอะขนาดนี้นะครับ เพราะว่าบางส่วนเนี่ยเราก็คิดในใจได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็จบไปแล้วนะครับกับ PAT1 วันละนิดพิชิต TCAS วันที่ 15 ครับ ถ้าน้องๆชอบคลิปของพวกพี่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกพี่ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใน EP หน้าครับ Stay home, stay safe. สวัสดีครับ